แล้วต่อมานะครับ การย่อขยาย อ่ะเรามาพิจารณารูปภาพก็อดซิลล่านี้ก่อน รูปบรรทัดแรกก็อดซิลล่าสองรูปนี้เป็นยังไงกันครับ อ่าแบบนะ อ่าเท่ากันปะ เท่ากันนะครับ รูปที่สองนี่เป็นยังไง เล็กลงถูกไหม รูปที่สามนี่เล็กลง มาก แล้วก็รูปที่สี่นี่คืออ่าใหญ่ขึ้น มันก็เหมือนกับการซูมถ่าง ภาพนั่นแหละ ที่เราใช้ในโทรศัพท์นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นการย่อขยายก็จะมี อยู่สองแบบก็คือ ย่อกับขยาย นี่อัตราส่วนที่เรารู้เนี่ย การจะเทียบย่อขยายเราจะใช้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าภาพปกติของเขาเลยเนี่ย ขนาดต้นฉบับเลยเนี่ย ต้นฉบับนะครับ เราจะเรียกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยลงอย่าง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ภาพมันจะเกิดการย่อก็คือเล็กลง ให้เป็น หกสิบต่อหนึ่ง หกสิบส่วนหนึ่งร้อยเท่านะครับ ส่วนถ้าขยาย อย่างเช่นขยายไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ภาพก็จะขนาดใหญ่ขึ้นแล้วถูกไหม ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสามสิบห้า ต่อ หนึ่งร้อย นะครับ โอเค ทีนี้ นี่คือความหมายของการย่อขยาย มาดูนี้นะครับ โอเค กำหนดให้เส้นตรง ซี ดี ยาว เจ็ด เซนติเมตรนะครับ เป็นรูปต้นแบบ ต้นแบบเรา เจ็ด เซน จะให้ย่อไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขยายที่ หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ กูจะให้อย่างนี้เลยนะ สำหรับคนที่ฟังอยู่นะ วิธีการย่อขยายเนี่ย คูณเลขก็คิดเลขได้แล้ว เพราะฉะนั้นการย่อที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดเจ็ด มาได้ไงครู มันมีที่มาครับ มันคือ เจ็ดสิบส่วนร้อยถูกไหม ตัดศูนย์ ตัดศูนย์ เจ็ดส่วนสิบ มันก็คือ ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง เพราะฉะนั้นการย่อภาพ เจ็ด เซนติเมตร ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นักเรียนคิดงี้เลยครับ เอา เจ็ด ตัวนี้มา แล้วให้ไปคูณกับ ศูนย์จุด เจ็ด แค่นี้เอง เจ็ด เจ็ด ได้ สี่สิบเก้า ทศนิยมถึงตำแหน่งก็จะเหลือ เจ็ด จุด โทษที สี่จุดเก้า เซนติเมตร นั่นเองนะครับ นี่คือคำตอบ จบแล้วแค่นี้เอง ส่วนการขยายที่ หนึ่งร้อยสามสิบ เปอร์เซ็นต์ มันคือ หนึ่งจุดสาม ครับ มาได้ไงอีก ก็เกิดจาก หนึ่งร้อย สามสิบ ส่วนหนึ่งร้อยนะ ตัดศูนย์ตัดศูนย์เหลือสิบสาม ส่วนสิบมันก็คือ หนึ่งจุดสาม เลยแค่เอาตัวต้นฉบับก็คือเจ็ดเนี่ยไปคูณ หนึ่งจุดสาม หนึ่งจุดสาม นะครับ ก็จะได้อยู่ที่ เก้า จุดหนึ่ง เซนติเมตรนั่นเอง แบบนี้ง่ายๆ ถ้า ย่อมันจะกลายเป็น ไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นศูนย์จุดเลขตัวนั้นนะครับ เลขข้างหน้า แต่ถ้าขยายแล้วก็จะเป็น หนึ่งจุดสาม นั่นเอง อ่ะ มาดูรูปนี้ครับ เอ บี ซี ดี เป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับ รูปต้นแบบเลย กว้าง สี่ ยาว หก เซนติเมตร ข้อที่หนึ่ง ถ้าความกว้างความยาวถูกย่อ ให้เหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปนี้ จงหาความยาวความกว้างของรูปนี้นะครับ อ่ะ ดูรูปย่อนะครับ ย่อ อย่างที่ครูพูดเมื่อกี้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นักเรียนเปลี่ยนเป็นอะไรได้เลย ศูนย์จุด แปดห้า นะครับ ศูนย์จุดแปดห้า เพราะฉะนั้น มาดูก่อน กว้าง กว้างเดิมอยู่ที่ สี่ เซน ถูกไหม เรียนไปคูณ ศูนย์จุด แปดห้า ได้เลย คิดเลยครับ ได้ละ สามจุดสี่ ครับ แล้วถ้ายาวยาวเดิมก็สี่ถูกไหม นี่ก็ไปคูณอ๋อโทษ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  ขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับ ยาวหกนะครับ ก็ไปคูณกับ ศูนย์จุด แปดห้า ก็จะได้อยู่ที่ ห้าจุด หนึ่ง เซนติเมตรนะครับ แต่ถ้าขยาย ถ้าขยาย หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ต้องเป็นเท่าไหร่ หนึ่งจุด สี่ แบบนี้ เอาละ ถ้ากว้างก็เหมือนเดิม สี่ ไปคูณ หนึ่ง จุดสี่ จะได้เท่าไหร่ครับ คิดเลยครับผม ห้าจุดหก ครับ และยาว อืม ยาวหกนะครับ เรียนก็ไปคูณกับ หนึ่งจุดสี่ เช่นเดียวกัน ก็จะเป็นเท่าไหร่ แปดจุดสี่ มีอย่างหนึ่งที่คุณจะบอกไว้ให้สังเกตนะครับ ก็คือการเช็คคำตอบของเรา นักเรียนจะสังเกตคำตอบว่าถ้าเป็นการย่อเนี่ย จากของจริงสี่ คำตอบมันจะต้อง น้อยลงไหม สี่กับ สามจุดสี่ น้อยลงถูกปะ และเหมือนกันหกมาเป็น ห้าจุดหนึ่ง ก็น้อยลงเหมือนกัน แต่ถ้าขยาย ขยายมันเพิ่มขึ้น สี่ เพิ่มขึ้นไหม หก เพิ่มขึ้นไหม นี่นะครับ เอาไว้ทำไม เอาไว้ดูคำตอบว่าเราคิดเลขผิดไหมนะครับ โอเค ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างไม่ง่ายไม่ยาก จนเกินไปนะครับ โอเค ทีนี้มาดูต่อครับ นี่คืองานของพวกเธอนะครับ ห้าข้อ และเหมือนเดิมนะครับ ก็ไปฝึกทำไว้ด้วยนะครับ ข้อแรกครับ ใบให้นิดนึง ตรงนี้ก็จะต้องคูณเท่าไหร่ ศูนย์จุดหก ตรงนี้ก็คูณเท่าไหร่ หนึ่งจุดสอง แบบเนี้ย ไม่ยาก ไม่ยาก อ้าว นี่เหมือนกับตัวอย่างที่เพิ่งทำไปเลย นะครับ ตัวอย่างเลย เปลี่ยนเลขเฉยๆ นี่ถ้ารูปย่อ หกสิบเปอร์เซ็นต์ คือ ยี่สิบสี่ และรูปต้นฉบับเท่าไหร่ อ่า มีการพลิกแพลง มีการพลิกแพลง ฝึกทำนะครับ ถ้าขยายรูป อ่าเลยนะครับ แคปแล้วฝึกทำนะครับ โอเค สำหรับวันนี้ก็ เท่านี้นะครับ